สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า High Energy Hero กันนะครับผมเป็นเกมมือถือเนาะช่วงนี้ก็ จะเห่อของใหม่หน่อยนะครับ ก็จะเล่นเกมมือถือบ่อยหน่อยนะครับผมแต่ที่ผมเล่นอยู่นี้คือเป็น Xiaomi Pad นะครับ Xiaomi Pad 6 นะครับผม ไป
要开始了吗？
โดนแย่ง Octane ไปแล้ว
欢迎来到备战岛，
เป็น Xiaomi Pad 6 นะครับ
在 进入能爆基地之前，可以变更你的英雄。
แงบ ชุบ ว้าย ก็ช่วงนี้นะครับก็อาจจะมีเกมมือถือมีเกมอะไรมาอีกเยอะแยะเลยนะครับเพราะว่า ก็อย่างที่บอกนะว่าช่วงนี้กำลังเห่อของใหม่นะครับ
基地即将开放，请做好准备。
โอ้ยเหี้ยต่อยกู แต่ทีเนี้ยคือว่าผมจะยังไม่ชินไงทีเนี้ย ในทุกๆเกมเลยที่เป็นเกมมือถือเพราะว่าส่วนตัวผมก็ไม่เคยได้เล่นเกมมือถือเล่นแต่ว่านานมาแล้วนะไม่ได้เล่นนานมากๆแล้วนะครับ ก็ถ้ากากยังไงก็ขออภัยด้วยส่วนเกมนี้นะครับผมก็เล่นมาจนตอนนี้ก็อยู่แรงแพทแล้ว แต่ไดมอนด์แล้วนะครับผม น่าจะแพทหนึ่งมั้งถ้าจะไม่ผิดเนาะ ไงใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมนะ ครับนะ
干掉一个。
โอ้โหแค่ไม่ได้เล่นมา 3-4 วัน
这甜美的味道真让人陶醉。我被击倒了，
โอ้โห
需要帮助。
ปืนนี้แม่งดีดเว้ย
这儿有召回器。
ถ้าใน APEX อะมันน่าจะเป็น R99 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ปืนคือปืนแม่งโคตรอย่างดีดอะมันต้องยิงระยะประชิดจริงๆอะ นะครับ
我可不想潜伏太久，
เกมเพิ่งเริ่ม ก็หวังว่าเพื่อนจะชุบเราฮั่นแน่วัวจำโชว์ไปอีก
谁能召回我一下吗？
นี่ครับตัวถนัดของผมเลยคือตัวนี้ครับ ใน APEX มันคือออกเทนครับ
我可不想潜伏太久，谁能召回我一下吗？
เพื่อนชุบซะก่อนสิ
换下子弹，闪电冲刺！
我的绝招已经就绪，可以保护大家。
หลักๆผมจะเล่นอยู่2ตัวนะคือตัวเมื่อกี้ตัวที่ผมเล่นเลยนะครับกับตัวนี้นะครับผม ตัวสแกนกับตัววิ่งเร็วเนาะ จะเป็นตัวหลักเลยที่ผมเล่น
谢谢。接下来轮到敌人战斗了。
ไปไปไปเกิดใหม่แล้วเว้ย แต่ละเกมการวางมือวางนิ้วมันก็จะไม่เหมือนกัน เพราะว่าปุ่มมันไม่เหมือนกันเลย
有猎物，没有人能躲过我的追踪。
ปืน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 
换下子弹，
ปืน
敌人完蛋。
ปืน
掉一个，
โอเคกระสุนก็ไม่ค่อยมีหรอกนะ
开火！我的重型子弹用光了。
ไม่มีกระสุนอะไรเลย
竟然敢射伤我，有趣。
ขอกระสุนหน่อยเว้ย
列车已经发车，下一站，流水线。
สวยเลยอย่างนี้สวยเลย โอ้โหเฮียโดนอีกแล้ว
被击倒了，需要帮助。有猎物。
我换个弹，小心！
ยิงกดไว้เพื่อนยิงกดไว้ สวยยิงกดไว้กดไว้ ชุบด้วยชุบด้วย
警告！信号区正在移动。
谢谢。接下来轮到敌人战斗了。
ปั๊มยาก่อน
电液手雷投出。
快逃吧，猎物们！猎人来了。
อ้าว พอกูมาปุ๊บพากันตายหมดแล้ว
在这里发现召回器。
ว้ายไม่มีกระสุนเลย
听我的，走这边。
音乐家还需要继续演出，谁能召回我？
让我看看猎物的踪迹。飞起来吧！
เอ๊
换弹。
อ่ะชุบแล้วเหรอเพื่อน
音乐家还需要继续演出，谁能召回我？
这一枪我会记住的。干掉一个。敌人实在是太慢了。
โอ้ no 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 no
音乐家还需要继续演出，谁能召回我？
飞毛腿上线。
ข้างหน้าครับ เสียงอยู่ข้างหน้า
一个方向。
这儿有敌人，护甲充能。
闪电冲刺！已部署滑索。
这儿有敌人，投掷，
อุ้ย
我受伤了，受到攻击，
ปุ๊บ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 
我是说，
我被击倒了，
โอ้โห แล้วล้มอีกแล้ว
需要帮助。这儿有召回器。我可不想潜伏太久，谁能召回我一下吗？
ไม่ได้เล่นมา 2-3 วัน 4 วันแล้วเหมือนกันนะเกมนี้
飞转发射！
又有一支队伍来出任务。
我可不想潜伏太久，
เพื่อนใจดีว่ะ
谁能召回我一下吗？
这护甲充能可真够慢的，不能快点吗？
ข้างหลังเพื่อน
小小护甲一修就好。
我从来没见过这么嚣张的人。我可不想潜伏太久，
Thank you thank you
谁能 召回我一下吗？起飞！
โหเพื่อนเราแม่งสุดจริงว่ะ เพื่อนเราสุดจัดเลยว่ะ เพื่อนเราสุดจัดเพื่อนเราสุดจริง ไปเดี๋ยวลงมาช่วยกันโถมลุมมันเลย
音乐家重回战场。
受到攻击。
วาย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 โอ้โหอะไรวะเนี่ย
被击倒了，需要帮助。
กระสุนไฟเหรอวะมันไฟมันลุกท่วมตัวไปหมด
燃烧吧，小火苗！
谢谢。这伤口让我非常兴奋。
ปั๊มเกาะก่อน
快逃吧！
受到攻击。
ว่าแตกแน่ๆเลยวะ เชี่ยแล้วแม่งไปไหนกันวะเนี่ย
换好子弹再进攻吧。
被击倒了，
โอ้โห
需要帮助。
กูลืมดูยาตัวเอง
正在运送支援舱。
ลืมดูเลือดตัวเอง
在这里发现召回器。音乐家还需要继续演出，谁能召回？
แม่งกระสุนไฟ หอยเอ้ย เหลือ <laughs> เหลือนายคนเดียวละเพื่อน สู้ๆ
机动滑索部署完毕。
ปิดเสียงก่อนเดี๋ยวมันเปิดไมค์ดาว <laughs>
飞转发射。
听我的，走这边。
โคตรเท่เลยตัวนี้ ชุบอย่างเดียว เป็นภาพดีเลย์ว่ะ
喂喂喂，快召回我！你们难道不想我吗？
หายดีเลย์แล้ว
谢谢你的帮忙，我会铭记在心。
谢谢。接下来轮到敌人缠斗了。
มันจะดีเลย์เป็นช่วงๆ
谢。
有人在射击我！
สวย ไล่พวกกูกันดีนักมึง
换下子弹，敌人完蛋。
รอดตายแล้วเว้ย
这里有运输无人机，
รอดตายแล้วเว้ย
我击落了运输无人机。
警告！信号区正在移动。
遥遥领先，绝招准备完毕。
เปลี่ยนปืนกัน
近距离，
绝招准备好释放了。这里有狙击弹匣，等级3。
เข้าวงกันเถอะพวกเรา เข้าวงกันเถอะหมู่เฮา
飞毛腿上线。
发现敌方单位。
我的绝招已就绪，受到攻击。
เกือบตายนะกู อุ้ยเกาะแดงเฮีย
我需要投掷武器。夜幕已经降临，你们无路可逃。让我看看猎物的踪迹。我在换弹。
机动滑索部署完毕。
没有人能躲过我的追踪。换个弹，别急。
มันโดนคนอื่นดักอยู่ด้วยนะ
尝尝电磁镖的滋味。换弹。
正在运送支援舱。
敌人实在是太注意，我好像发现了另外一支球队。
没有人能躲过我的追踪。有新的猎物出现了，正在使用高能治疗器。
ถอยยาวๆเลยงานนี้ ถอยยาวๆเลยงานนี้
换下子弹，敌人实在是太慢了。就让教官大人伸出援手吧。
快逃吧，猎物们！猎人来了。
快从地上爬起来，我还需要你挡子弹。
เพื่อนกดไว้ก่อน
手雷了。
谢谢你的。
敌人的枪手，谁来帮帮我？我好像受伤了。
掉一个。
โอ้ยเธอ
快召回我！你们难道不想我吗？
เพื่อนล้มหมดเหลือกูตัวเดียว
轻松解决。我听到一，
这里有召回器。
โดนโถมแล้วเพื่อน
小心，有另一支小队在攻击我们。我换个弹匣，马上就好。稍等一会儿，我在治疗。
เท่เพื่อนเล่นโคตรเป็นอ่ะ
等等，我在装子弹。
nice
警告！信号区正在移动。
我从来没见过这么嚣张的人。
受到攻击。
โอ้ ที่สามว่ะ
上帝创造我，
โอเคครับผมทุกคน
就是为了拯救世界。
ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับแล้วก็เป็นเกมที่สนุกมากๆและอยากจะบอกว่าช่วงนี้ ก็ติดเล่นเกมนี้เลยนะครับ ก็ใครชอบยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกันเอาไว้ด้วยเนาะ ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ